กราบสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สนามไทยโมบายสเตเดียมนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในบรรยากาศที่กำลังจะเข้าสู่ช่วงเปิดตัวนะครับเหล่าบรรดานักเตะแข้งใหม่ป้ายแดงของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับก็ถือว่าเป็นการเสริมทัพเพื่อสู้ศึกในฤดูกาล สองพันสิบหก ในเลกที่สองนะครับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดก็แชมป์เก่านะครับในปีที่ผ่านมารวมถึงเป็นแชมป์สี่สมัยนะครับในเลกสองก็มีการเสริมทัพกันหลายคนเลยทีเดียวนะครับและก็วันนี้ผู้ที่จะมาชูเสื้อให้พวกเราได้รู้ว่าผู้เล่นที่เสริมทัพมาใหม่ในปีนี้ทั้งหมด สิบ คนก็ต้องเป็นผู้ชายคนนี้คนเดียวเท่านั้นนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดคุณเนวิน ชิดชอบครับ และก็เดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้าผู้เล่นคนแรกนะครับของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับเป็นแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบแปด ปีครับชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับกรกฎวิริยะอุดมสิริครับผม นี่นะครับย้ายมาจากสโมสรฟุตบอลชลบุรี เอฟ ซี นะครับคนนี้ก็เป็นอดีตทีมชาติชุดใหญ่ด้วยนะครับในปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ นะครับเจ้าหญิงกรกฎวิริยะอุดมสิริครับผม ชาวบุรีรัมย์นะครับ และที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ก็คืออัฟชินกอตบีครับกุนซือของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับวันนี้แบ็กซ้ายครับวัยเพียง ยี่สิบแปด ปีเท่านั้นนะครับ และก็ผู้เล่นคนต่อไปนะครับมาในตำแหน่งกองกลางนะครับวัย ยี่สิบห้า ปีเป็นชาวกรุงเทพมหานครนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับจิตปัญญาที่สุดครับผม มาแล้วนะครับคนนี้มาจากสโมสรฟุตบอลชัยนาทฮอร์นบิลนะครับก็ถือว่าเป็นกองกลางที่ ดู รูปร่างนี้แบบเด็ดขาดเลยทีเดียวนะครับห้องเครื่องคนใหม่ของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ครับจิตปัญญาที่สุด เป็นผู้เล่นไทยนะครับย้ายมาจากชัยนาทฮอร์นบิลนะครับและผู้เล่นคนต่อไปครับเป็นลูกครึ่งนะครับไทยเยอรมันวัยเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นครับกองกลางอเล็กซานเดอร์กสิดิตซีคาร์ด มาแล้วครับนี่ครับ วัย ยี่สิบสอง ปีนะครับ เป็นลูกครึ่งไทยเยอรมัน คุณแม่นี่เป็นชาวจังหวัดนครพนมนะครับ คุณพ่อเป็นชาวเยอรมันนะครับ เป็นเด็กสร้างนะครับจากอะคาเดมี่บาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับ ย้ายมาอยู่กับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับ สวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบสาม อเล็กซานเดอร์ ทัศกิจ ซิงฮาร์ด ก่อนที่จะมาบุรีรัมย์ก็เล่นอยู่ที่อุนเตอร์ฮักกิ้งนะครับ ประเทศเยอรมัน ลงเล่น สามสิบสอง เกม ยิงไป ห้า ประตู แอสซิสต์ไปอีก หก ครั้งนะครับ คนต่อไปเป็นคนที่สี่แล้วนะครับผม คนนี้ก็เป็นเจ้าหนูวัย สิบแปด ปีนะครับผม เป็นผลผลิตจากบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดอะคาเดมี่ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ้าเกมรัตนากรใหม่คามิครับผม นี่ครับผลผลิตครับของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดอะคาเดมี่ของเราก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่นะครับ วัยเพียง สิบแปด ปีเท่านั้น สวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบหก นะครับ คอยเป็นกำลังใจแล้วก็รอดูผลงานนะครับสำหรับเจ้าเกมคนนี้ หมายเลข ยี่สิบหก ครับ รัตนากรใหม่คามิ และคนต่อไปนะครับเป็นแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบหก ปี ขอเสียงปรบมือต้อนรับซากิรินตีกาสม คนนี้เป็นชาวจังหวัดสตูลนะครับ ย้ายมาจากเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ ตำแหน่งของเขานี่ก็คือแบ็คขวาครับ วัยเพียงแค่ ยี่สิบหก ปีเท่านั้นเอง ซากิรินตีกาสมนะครับ มาอยู่กับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดในช่วงเลกที่สอง สวมเสื้อหมายเลข สามสิบ ครับ ซากิรินตีกาสม และผู้เล่นคนต่อไปจะเป็นคนที่หกนะครับ ตำแหน่งเป็นแบ็กซ้ายครับวัย ยี่สิบเอ็ด ปี อับดุลฮาฟิก บือราเฮง มาแล้วนะคนนี้ ถ้าใครได้ชมเกมการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรนัดพิเศษที่บุกไปพบกันกับนรายูไนเต็ดนะครับ ท่านประธานสโมสรคุณเนวิน ชิดชอบและป้าต่ายนี่ไปชูเสื้อกันถึงสนามเลยทีเดียวนะครับ มาอยู่ที่บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับ สวมเสื้อหมายเลข สามสิบเอ็ด อับดุลฮาฟิด บือราเฮง และผู้เล่นต่อไปเป็นผู้เล่นแล้วก็เป็นผู้เล่นไทยครับที่เป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับชินพงษ์รักศรี วันนี้เป็นผู้รักษาประตูนะครับ เสริมทัพมาในเลกที่สองของฤดูกาล สองพันสิบหก นะครับ วัย ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น โอ้ดูหน่วยก้านครับ ไม่ธรรมดาครับคนนี้ ชินพงษ์รักศรีนะครับ เป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรี ย้ายมาจากพัทยาอินเตอร์นะครับ มาสังกัดปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ก็สวมเสื้อหมายเลข สามสิบสาม นะครับ นี่ครับรายที่เจ็ดนะครับ มาต่อกันที่รายที่แปดสำหรับการเสริมทัพนะครับเป็นกองหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ขอเสียงปรบมือต้อนรับอดิศักดิ์เสนสมเกียรติครับ คนนี้เป็นชาวจังหวัดสงขลา แล้วครับหนึ่งคนมาจากภาคใต้ วัย ยี่สิบสอง ปีนะครับตำแหน่งนี่ก็เป็นกองหลังนะครับ ย้ายมาจากอุบล ยู เอ็ม ที เอฟ ซี ครับ อภิศักดิ์เสนสมเกียรติครับ สวมเสื้อหมายเลข สามสิบเจ็ด ครับกับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ผู้เล่นคนต่อไปเป็นผู้เล่นชาวต่างชาตินะครับผมคนนี้วัย ยี่สิบเก้า ปี ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับรูเบนวิลสัน ดอสซานโตส ดาโรชา หรือที่เรียกกันว่าคานู มาแล้วครับคนนี้ กองกลางชาวบราซิลนะครับ ก่อนที่จะมาเล่นอยู่กับบุรีรัมย์นี่ก็เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกรัสเซียนะครับกับทีมเทเรกกอสนี สวมเสื้อหมายเลขหกนะครับกับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด เราจะเห็นหลายๆคนเรียกกันในชื่อที่เรียกว่าคานูนี่แหละครับสำหรับรูเบนวิลสัน ดอสซานโตส ดาโรชา คานู ผู้เล่นคนต่อไปนี่เป็นผู้เล่นรายที่สิบนะครับที่ได้รับการเสริมทัพมาและก็ได้รับความสนใจจากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับหลายๆคนคงน่าจะคุ้นชื่อเขาเป็นอย่างดีครับเขาเป็นกองหน้าวัย ยี่สิบเก้า ปีชาวโปรตุเกสส่งเสียงดังๆต้อนรับบรูโน่ โมไลลา กองหน้านะครับที่เสริมทัพมาในปีนี้ของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับ ก่อนที่จะมาบุรีรัมย์นี่ก็เล่นให้กับสโมสรปากอสเฟอร์ไรล่าครับลีกสูงสุดในประเทศโปรตุเกสนะฮะ ลงสนามไป ห้าสิบเจ็ด นัด ยิงไปทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ประตูครับ มาอยู่กับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับ สวมเสื้อหมายเลข เก้า บรูโน่ โมไลล่า นี่คือโฉมหน้า สิบ ผู้เล่นของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับที่เสริมทัพมาในเลกที่สองนะครับ เชิญคุณบิ๊กจ้ำครับ คุณทันเทพพิทักษ์บูลศิลป์ครับ ร่วมถ่ายภาพร่วมกันนะครับ เชิญพี่ๆสื่อมวลชนครับถ่ายภาพนี่เป็น ภาพหมู่นะครับสำหรับการเสริมทัพในปีนี้ มีท่านประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับ คุณเนวิน ชิดชอบ รวมไปถึง ผู้จัดการทีมครับบิ๊กจ้ำคุณทันเทพพิทักษ์บูลศิลป์และก็กุนซือคนใหม่ของบุรีรัมย์ครับอัฟชินกอดบิรวมไปถึง สิบ ผู้เล่นที่เสริมทัพมาสู้ศึกในเลกที่สองของฤดูกาล สองพันสิบหก นะครับ นี่แหละครับโฉมหน้า แฟนๆเชียร์ปรบมือได้นะครับช่วงนี้ปรบมือให้หน่อยนี่ครับทั้งสิบคนนะครับเสริมทัพมา เลือกเอาตามอัธยาศัยครับเลือกเอามุมที่ต้องการเลยนะครับ มีทั้งหมด สิบ คนนะครับมีตำแหน่งที่ได้เห็นมาทั้งหมดก็มีทั้งกองหลังกองกลางกองหน้ารวมถึงผู้รักษาประตูนะครับครบเลยในทุกๆตำแหน่งครับปีนี้ บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับเดี๋ยวเราจะได้ รู้กันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ และในลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญผู้ที่ให้การสนับสนุนครับสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับตัวแทนจากยามาฮ่าครับผม รวมไปถึงตัวแทนจาก ซี พี และก็ตัวแทนจากแอร์เอเชีย นี่คือสุดยอดผู้ที่ให้การสนับสนุนนะครับสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดสู้กันไปในทุกๆรายการการแข่งขันนะครับ วันนี้ก็ให้เกียรติมาในงานวันที่เปิดตัวนะครับแข้งใหม่สิบขุนพลปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอบคุณ ผู้สนับสนุนครับทั้งยามาฮ่า ซี พี แล้วก็ทางฝั่งของแอร์เอเชียด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ให้นักเตะพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ต่อไปท่านประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับคุณเนวิน ชิดชอบจะพูดถึงเป้าหมายและก็การเสริมทัพในฤดูกาล สองพันสิบหก เลกที่สองครับขอเสียงปรบมือให้คุณลุงเนวินครับผม
ครับก็ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแรกของ เลกสอง ฤดูกาล สองพันสิบหก สำหรับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด แน่นอนที่สุดครับ การเป็นแชมป์เป็นเรื่องที่ยาก แล้วการเป็น ทุกแชมป์ในประเทศไทย ก็เป็นเรื่องที่ ยากมากๆมาจนถึงการรักษาแชมป์ทุกแชมป์ ที่ได้มา ก็เป็นเรื่องที่ยากยิ่ง ฤดูกาล สองพันสิบหก นี้ก็ เลกแรกที่ผ่านมาแม้เราจะจบตารางด้วยอันดับสี่ เป็นเลกแรกที่ อึดอัด แล้วก็หนักหนาสาหัส สำหรับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด การที่ทีมฟุตบอลหนึ่งทีม ที่ ประสบความสำเร็จในฤดูกาลที่ผ่านมา เป็นแชมป์ทุกแชมป์ในประเทศไทย เป็นแชมป์ไร้พ่าย ของโตโยต้าไทยลีกของประเทศไทยในฤดูกาล สองพันสิบห้า แล้วเปิดฤดูกาลมา เรา ประสบปัญหาต้องเสียผู้เล่นหลักของทีม ซึ่งเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงถึง สี่ห้า คน ผมคิดว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายของทีมฟุตบอลทีมใดทีมหนึ่งในโลก ไม่ว่าคุณจะเป็นทีมที่ เก่งขนาดไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นทีมที่มีที่มาที่ไปขนาดไหน แต่วันที่เปิดฤดูกาลแล้วคุณสูญเสียผู้เล่นหลักที่เป็นตัวจริงห้าคนครับ เป็นเรื่องยากมากที่คุณจะรักษา ตำแหน่ง แล้วก็รักษาสถิติที่ดีที่สุดของทีมไว้ให้ได้ เรายังโชคดีนะครับที่เราจบเลกแรก ด้วยการอยู่ในอันดับสี่ของตาราง แม้ว่าจะห่างจากจ่าฝูงอยู่มากพอสมควรก็ตาม สำหรับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ในเลกสอง ก็ต้องบอกอย่างเดียวครับว่า มีความสำคัญเหมือนแมตช์ชิงชนะเลิศของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดทุกแมตช์ สำหรับผมและทีมงาน สิ่งเดียวที่เราต้องทำก็คือต้องชนะทุกแมตช์ แล้วก็คิดไปทีละแมตช์ แล้วก็ทำไปทุกแบบในโตโยต้าไทยลีกฤดูกาล สองพันสิบหก สิบเจ็ด แมตช์จากนี้ไป เก็บสามแต้ม ทุกแมตช์ มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะจบฤดูกาลด้วยอะไรไม่สำคัญ แต่สำคัญก็คือ เรามีเป้าหมายและมุ่งมั่นที่จะเป็นแชมป์เลขสองให้ได้ แล้วก็การเป็นแชมป์เลขสองมันจะจบด้วยการเป็นแชมป์ไทยลีกหรือไม่ ก็ ผมคิดว่า ถึงเวลาจบฤดูกาลจะมีคำตอบสำหรับทุกอย่าง ส่วนสำหรับไทยลีก เมื่อมีคำตอบแล้ว ในส่วนของโตโยต้าลีกคัพและ เอฟ เอ คัพก็บอกได้คำเดียวครับว่า บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดต้องเป็นแชมป์อย่างเดียว อย่างอื่นเป็นไม่ได้ครับ แล้วก็เป็นไม่พ้น เพราะฉะนั้นนี่เป้าหมายในการ ทำทีม เป้าหมายในการเติมผู้เล่นใหม่ สิบ คนเนี่ย ก็ด้วยเหตุผลเดียวครับ เพื่อ รักษาแชมป์ไว้ให้กับแฟนบอลบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด รักษาแชมป์และเติมความสุขให้กับทีมของทุกคน มีคำถามมากมายนะครับ ต่อผู้เล่นที่ผ่านมา แน่นอนครับ มีคำถามว่าทำไม กรวิทย์ เซนเตอร์ฝั่งซ้ายทีมชาติไทย เป็นอะไร มีการเมืองในทีมไหม ทำไมถึงไม่ใช้ ผม ต้องบอกอย่างนี้นะครับ สำหรับสื่อมวลชนที่มาทำข่าวในวันนี้ก็คือ สำหรับผมเนี่ย นักฟุตบอลในทีมทุกคนของผมเนี่ย ผมรักเหมือนลูก ผมรักเหมือนน้อง ผลการแข่งขันไม่เท่าไม่สำคัญเท่ากับความปลอดภัย ของตัวเขาและชีวิตของเขา กรวิทย์ นามวิเศษมีปัญหาเริ่มต้นจากการที่ไปเล่นทีมชาติแล้วกลับมากระดูกข้อเท้าแตก หลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดเหตุที่ เราไม่คิดว่าจะเกิดก็คือเขามีปัญหาในเรื่องของระบบเส้นเลือดในสมอง ซึ่ง บางครั้ง คนที่มีปัญหาในเรื่องของเส้นเลือดในสมองเนี่ย สวิตช์มันดับไปวูบๆไปเลย มันดับไปแล้วมันก็กลับมา มันดับไปแล้วมันก็กลับมา มันไม่มีความสม่ำเสมอ หมอ ซึ่งดูแลเรื่องนี้ เราระดมแพทย์ที่ดีที่สุดครับทุกคนบอกว่าซ้อมได้ แต่ลงแข่งขันไม่ได้ เพราะอาจจะอันตรายถึงชีวิตของกรวิทย์ ก็ขอเวลาในการที่จะ รักษา ประมาณ หกเดือน นี่ผ่านมาสามเดือนแล้วครับ ผมเนี่ยอึดอัดมากกว่าทุกคน ผมน่ะเป็นทุกข์มากกว่าทุกคนที่ผมไม่สามารถเอ่ยชื่อหมายเลขได้ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจแฟนบอลนะครับ เพราะว่าแฟนบอลไม่เข้าใจ แล้วไปคิดว่าทำไมถึงไม่ใช้ ก็มันไม่สบายจะใช้ได้ยังไง ไม่มีเจ้าของทีมคนไหนหรอกครับ ที่จ้างผู้เล่นดีๆมาแล้ว ไม่ใช้ ถ้าเขาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และจะเป็นประโยชน์กับทีมสูงสุด แต่ชีวิตของกรวิทย์ สำคัญ มากกว่าผลการแข่งขันของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดสำหรับผม และไม่ใช่เฉพาะกรวิทย์นะครับ ผู้เล่นทุกคนในทีมบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ชีวิตของเขาร่างกายของเขามีความสำคัญมากกว่าชัยชนะของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมต้องดูแล เพราะผมพูดกับทุกคนอยู่แล้วว่า เมื่อไหร่ที่คุณเดินเข้ามาอยู่ใต้ร่มเงาของปราสาทสายฟ้า เมื่อไหร่ที่คุณเข้ามาอยู่ในอ้อมอกของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ผมถือว่าเราคือครอบครัวเดียวกัน คุณคือลูก ผมเหมือนพ่อ ผมมีหน้าที่ต้องปกป้องแล้วก็ดูแลทุกคน ให้ชีวิตมีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จให้ได้ โกซุกิ อยู่ดีๆก็ เอช ซี เอ็น นะครับ เป็นไข้เข้าโรงพยาบาล ถึงวันนี้ยังแอดมิดอยู่ในโรงพยาบาล เราใช้เวลาในการ รักษาโกซุกิมานี่ก็ สามอาทิตย์แล้ว คาดว่าคงต้องใช้เวลาอย่างน้อยอีกหนึ่งเดือน นะครับ กว่าจะกลับมาได้ ก็เป็นอุบัติเหตุแล้วก็เป็นความจำเป็น กัปตันสุเชาว์ นุชนุ่ม กัปตันกบ เอ ซี แอล ขาด ปิดเทอม ก็ คงจะปิดเทอม กลับมาได้เร็วที่สุดก็คงเดือนตุลาคมในปีนี้ นี่คือปัญหามากมายของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดที่เราประสบปัญหามา โชคดีที่มาถึงวันนี้ DIOGO ไตรบุตรกลับมาได้แล้ว พรุ่งนี้ก็จะเริ่มเล่นแมตช์แรก อานนท์อมรเลิศศักดิ์ลงเล่นไหปลาร้าหักสองท่อน วันนี้กระดูกต่อติดเรียบร้อยแล้ว เริ่มกลับมาซ้อมได้แล้ว ก็จะเริ่ม เล่นได้บ้าง แต่จะสมบูรณ์เต็มที่ก็หลังจากนี้อีกสามอาทิตย์ สิทธิโชค กันหนูโชคร้าย ไป ยู ยี่สิบเอ็ด กระดูก หลังเท้าแตก ก็ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อย ถึงวันนี้คงต้องรออีกไม่น้อยกว่าสี่เดือน กว่าจะกลับมาเล่นได้ มัน เป็นสิ่งที่ ไม่ค่อยเกิดกับทีมฟุตบอล ใหญ่นักสักเท่าไหร่ แต่เมื่อมันเกิด นะครับ การประคับประคองการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ก็ ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่ามันเป็นความรับผิดชอบของผม นะครับ เพราะฉะนั้นในเลกแรกที่ผ่านมาถามว่าผลการแข่งขันจบด้วยการเป็นที่สี่ของตารางใครจะต้องรับผิดชอบผมครับ ก็บอกแฟนบอลบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดทุกคนครับ จากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เราก็ จะไล่ล่า ตำแหน่งแชมป์และรักษาตำแหน่งแชมป์ของบุรีรัมย์ครับ การแถลงข่าวเปิดตัวผู้เล่นสิบคนในวันนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการไถ่เลือดครั้งสำคัญของบุรีรัมย์ เรายังมีเด็กอะคาเดมี่ที่จะเติบโตขึ้นมาอีก หลายคนทีเดียว แต่ในปีนี้ ในฤดูกาลนี้ นอกจาก เด็กอะคาเดมี่ที่เติบโตขึ้นมาแล้วเปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ก็ มีแค่ เจมส์คนเดียวนะครับ ซึ่ง เราดูว่า วันข้างหน้าเขาจะเป็นอนาคตสำคัญของ สิบเอ็ด ตัวจริงของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดได้ แล้วก็เป็นสายเลือดโดยแท้ของบุรีรัมย์ ผมก็คิดว่าผลการแข่งขันในวันนี้จะเป็นคำตอบสำหรับทุกอย่าง สำหรับแฟนบอลบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ก็ขอบคุณนะครับสำหรับสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็สำหรับการเปิดตัวผู้เล่น ถ้ามีใครอยากจะถามว่าหมดหรือยัง แล้วแต่ความเหมาะสมครับ นะครับ ก็ดูไปจนกว่าตลาดจะปิดครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับคุณเนวิน ชิดชอบครับ
กูคือแชมป์สองเราโอเล่ กูคือแชมป์สองเราโอเล่ กูคือแชมป์สองเรา